สวัสดีครับพบกับผม Toze Channel นะครับผมกับ Thailand Max เที่ยวสุดขีด featuring กับอร่อยล้ำเส้นนะครับผมตอนนี้ผมอยู่ที่ร้านชายสมัย 2498 นะครับผมภาษีเจริญนะครับกรุงเทพ นะครับผมอยู่ตรงห้องน้ำพอดีขนาดห้องน้ำเขาด้านหลังนี่ยังแบบเป็นลายเก๋ๆ gent กับ lady เลยนะครับผมทีนี้เดี๋ยวเรามาเดินดูวิวด้วยกัน นะครับ ดูกันพอหอมปากหอมคอว่าเป็นยังไง นะครับ ดูทางเดินเขาซะก่อนครับ ผมไม่ธรรมดา เห็นไหมไม่ธรรมดา ผมบอกแล้ว ร่มรื่นมากๆนะครับเขียวขจีเลย นะครับโอ้โห นะครับแล้วก็ด้านหลังนี่มีที่นั่งนะสำหรับคนที่ต้องการจะนั่งริม น้ำนะครับ แต่ว่าไม่ได้นั่งเก้าอี้ครับอาจจะต้องนั่งเสื่อนั่งพื้นอะไรอย่างนี้นะครับ ใช่ ด้านนี้อุ้ย <laughs> สะดุดนิดหน่อยสะดุดรัก <laughs> ด้านหลังไม่ใช่นะครับ นี่เขามีรั้วงานอยู่ แล้วด้านนี้เลยครับวิวเท่ๆนะบางทีอาจจะสงสัยใช่ไหมว่าทำไมต้องเริ่มจากห้องน้ำก่อนเพราะว่าทางเข้าห้องน้ำมันจะเป็น แบบนี้ครับ โอ้โห นี่ไม่ธรรมดานี่ด้านหลังนี้เลย ใช่คุณต้องเดินอย่างนี้ครับข้ามมา โอ้โห นี่เลยด้านหลังนี้เลย โอ้โหนะครับ ใช่ บรรยากาศชิลๆครับริมน้ำ นี่นะครับร้านชายสมัย ถ้า นอกจากจะรับเขาเรียกว่าอะไรมารับประทานอาหารแล้วยังมีวิวดีๆแบบนี้ให้คุณได้ดูด้วยทั้งที่เป็นร้านที่อยู่ในแบบเขตกรุงเทพนี้เอง นะครับ ไม่ได้รอบนอกมากเท่าไหร่ด้วยนะภาษีเจริญเอง นะครับ ไม่ได้อยู่แบบโอ้โหแบบหนองแขมหรือว่า หนองจอกหรือว่า สายไหมหรือว่า บางนาอะไรอย่างนี้นี่อยู่ภาษีเจริญนี่แทบจะใจกลางกรุงเทพเลยนะครับ ไม่ได้บอกว่าโอ้โหลึกลับอะไรขนาดนั้น นี่วิวสวยๆเลยครับด้านหลัง ริมคลอง โอเคนี่คุณแม่ผมนะครับผมสวัสดีคุณผู้ชมเลยครับ <laughs> โอเค ได้ เดี๋ยว ปิดครับผมโอเคเดี๋ยวปิดตรงนี้นะครับผม ด้านหลังเลยใครอยากมาถ่ายรูปเชิญด้านนี้ได้เลยร้านชายสมัย2498ครับ ช่วงนี้พักก่อนสักครู่หนึ่งครับช่วงหน้าพบผมต่อกับ Thailand Max ที่สุดขีด featuring อร่อยล้ำเส้นครับ